สวัสดีครับผมโจ้นะครับก็วันนี้จะมาแนะนำพืชนะครับที่มีขนาดใหญ่มากนะครับตัวนี้อยู่ในวง Araceae นะครับหรือ Family นะครับ Family ก็คือวงเนาะวง Araceae นะครับหรือหลายๆคนเรียก Aroids นะครับตัวนี้นะครับอยู่ในสกุล Philodendron นะครับหรือ genus Philodendron เนาะ Family ก็คือวงนะครับ genus ก็คือสกุลนะครับสกุล Philodendron เนาะ Philodendron ก็มีหลากหลายสปีชีส์มากนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น Philodendron ที่ใบค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่ใหญ่มากนะครับฝรั่งเขาบอกว่าติดหนึ่งในสามเลยนะครับจากการสำรวจในป่าธรรมชาตินะครับตัวนี้ก็คือ Philodendron maximum นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็มีการ พูดเบื้องต้นนะครับว่าเจ้า Philodendron maximum กับ mexicanum นะครับว่าต่างๆกันยังไงบ้างนะครับซึ่งวันนี้ก็จะลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็คือ Philodendron maximum นะครับ maximum เนาะไม่ใช่ maximum ไม่ใช่ mexicanum ไม่ใช่ mexicanum <laughs> ชื่อจริงๆของเขาคือ Philodendron maximum นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีถิ่นกำเนิดจากทางโบลิเวียทางเม็กซิโกนะครับซึ่งค่อนข้างจะเป็น Philodendron ที่มีขนาดใหญ่หนึ่งในสามเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น ตัวที่ มีขนาดใหญ่มากนะครับตอนที่เขาค้นพบในช่วงแรกๆเลยนะครับพบในป่านะครับทีนี้เจ้า Philodendron maximum เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยใบนะครับใบถ้าเกิดพบ ดูทางหลักฐานทางพฤกษศาสตร์นะครับหรือทางเรียก specimen นะครับที่นักพฤกษศาสตร์เนี่ยพบช่วงแรกๆเลยเพราะว่าใบค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่นะครับเกือบประมาณสองเมตรเลยทีเดียวยาวประมาณสองเมตรเลยนะครับหรือประมาณหกฟุตนะครับประมาณนี้ซึ่งค่อนข้างจะใหญ่มากในการเก็บตัวอย่างพืชนะครับบางคนบอกโอ้ถือแบบเวลาฝนตกๆอยู่ตามป่าไปอยู่ใต้ร่มไม้ได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยเจ้า Philodendron maximum เนี่ยช่วงค้นพบแรกๆเลยพบ เกาะนะครับเกาะละกันเกาะตามพวกต้นปรงนะครับต้นปาล์มนะครับอยู่จากทางรูปได้นะครับซึ่งก็ เขาบอกว่าเออจริงๆแล้วถ้าเกิดตามธรรมชาตินะพวกปรงพวกปาล์มเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบ ตรงร่องนะครับระหว่างพวก ก้านใบนะครับก็จะมีพวกซากพืชซากสัตว์นะครับอินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยทับถมกันบริเวณนี้นะครับพวกนี้ก็จะชอบนะครับก็มองว่ามีสารอาหารสำหรับการเจริญโตได้พอควรแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไต่สูงมากนะครับเพราะว่าใบค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักเยอะพอสมควรนั่นหมายความว่าก็จะเป็นพวก hemi-epiphytic นะครับ hemi-epiphyte เนาะก็อยู่ตามพื้นดินนะครับแล้วก็ไต่ตามต้นไม้แต่ไม่ได้สูงมากต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เนาะก็เป็น เป็นลักษณะตามธรรมชาติของเขานะครับทีนี้เจ้า Philodendron ตัวเจ้า maximum เนี่ยตัวนี้หลายๆคนก็อาจจะสับสนกับตัว Philodendron mexicanum นะครับก็จะแตกต่างกันทีนี้ตัวสังเกตชัดๆเลยก็มาดูลักษณะของเขาก่อนละกันนะว่าเจ้า maximum ลักษณะยังไงนะครับเจ้า maximum เนี่ยเขาเปรียบเทียบแล้วคล้ายๆใบมีดที่มีขนาดใหญ่บางคนบอกคล้ายๆลูกศรนะครับแต่ลักษณะสำคัญของเขาอันแรกเลยก็คือหนึ่งก็คือตัวนี้ สังเกตดูว่าตัวนี้เนี่ยเรียกฐานใบเนาะฐานใบแล้วก็มันจะมีโพรงตรงนี้โพรงนะครับระหว่าง lobe เนาะ lobe ตรงนี้เขาเรียก lobe เนาะ lobe หรือพูประมาณนี้ก็ได้ <laughs> นะครับตรงนี้เนี่ย lobe เขาเรียกไซนัสนะตรงนี้เรียกไซนัสเนาะช่องว่างระหว่าง lobe เนี่ยไซนัสค่อนข้างจะแคบนะครับเรียกว่าไซนัสแคบเนาะแคบนะครับแล้วก็สังเกตว่าฐานใบตรงนี้ lobe ค่อนข้างจะออกมาอ่าใกล้ๆกันนะครับบางครั้งนะครับไม่ใช่บางครั้งหรอกก็ค่อนข้างจะพบเยอะพอสมควรก็คือมันจะซ้อนทับกันนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเป็นใบที่มีขนาดใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของเขาก็พูดง่ายๆว่าไซนัสเนี่ยก็จะเป็นรูตรงนี้เนาะก็จะมีตัว lobe ซ้อนทับกันประมาณนี้นะครับอันนี้เลยเป็นลักษณะของเขาอันที่สองเลยนะครับก็คือเส้นใบนะครับเส้นใบถ้าเกิดคุณมีโอกาสเป็นเจ้าของเนาะมันจะมีความนูนขึ้นมานะครับมีความนูนๆโป่งๆขึ้นมาด้านหลังก็นูนนะครับไม่ใช่ไม่นูนเนาะด้านหลังก็จะมีโป่งๆมานิดนึงเหมือนกันแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดสังเกตให้ชัดๆจะดูความแตกต่างของเขากับเจ้า mexicanum เนี่ยก็ดูตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็จะมีสีอ่าออกขาวๆนะครับบางคนบอกออกแบบสีเขียวอ่อนนะครับก็จะนูนโป่งๆออกมานิดนึงถ้าได้สัมผัสนะครับค่อนข้างจะเด่นชัดนะครับอันนี้ในขณะที่เจ้าเอาพี่เพื่อนๆบอกเอาแล้วเจ้า mexicanum ล่ะอ่าผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับสังเกตดูว่าเจ้า mexicanum เนี่ย เส้นใบนะครับถ้าเกิดคุณสัมผัสจริงๆเนี่ยมันจะไม่โป่งไม่นูนมันจะเรียบไปเลยนะครับตรงนี้เนาะ อ่ะมันจะเรียบๆนะครับแล้วก็สังเกตดูไซนัสนะครับที่บอกไปเนาะไซนัสก็คืออ่าช่องว่างระหว่าง lobe จะกว้างเห็นไหมอ่าสังเกตดูตรงนี้อ่าผมทำลูกศรให้ดูนะครับก็ ฐานใบสองข้างนะ lobe สองข้างก็จะฉีกออกแล้วก็ไซนัสค่อนข้างจะกว้างอ่าอันนี้เลยเนาะสังเกตดูแตกต่างแล้วนะครับแล้วก็อ่านี่นะครับแล้วก็ทีนี้ รูปร่างของใบนะครับถ้าเกิดพูดถึงเจ้า maximum เนี่ย maximum รูปร่างของใบค่อนข้างจะออกไปทางอ่า แบนกว้างนะครับในขณะที่เจ้า mexicanum ค่อนข้างจะออกในแนวเรียวยาวมากกว่านะครับจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับทีนี้อ่าสังเกตดูเนาะลักษณะของเจ้า mexicanum mexicanum เนี่ยค่อนข้างจะมีความยืดยาวของช่วงข้อออกไปมากกว่าในขณะที่เจ้า maximum ค่อนข้างจะโตช้านิดนึงแล้วก็ช่องว่างนะครับระหว่าง ระหว่างข้อเนี่ยก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็จะโตช้าในระดับหนึ่งนะครับทีนี้การเลี้ยงดูมาพูดถึงการเลี้ยงดูบ้างนะครับเจ้า mexicanum เนี่ยเอ้ย maximum <laughs> ผมก็สลับกันอีกนะครับเจ้า maximum maximum ก็ชอบร่มรำไรนะครับหรือแสงแดดก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ใต้ร่มไม้นะครับตามธรรมชาติของเขาก็อยู่แบบใต้ร่มไม้ใต้ต้นโปรงใต้ต้นพวกปาล์มนะครับบ้านเราจะมีมีต้นหมากเขาว่าไปนะครับชอบบรรยากาศแบบนั้นนะครับก็ชอบที่ที่มีลมอ่าบอกว่าการถ่ายเทของอากาศดีพอสมควรนะครับพวกนี้ก็จะชอบนะครับวัสดุปลูกนะครับก็พื้นเพเลยนะครับต้นกำเนิดก็เป็นพวกอ่า hemi epiphyte นะครับนั่นหมายความว่าก็เติบโตบนดินนะครับเติบโตบนดินก่อนแล้วก็ไต่ตามต้นไม้แต่ไม่ได้ไต่สูงมากนะครับนั่นหมายความว่าวัสดุปลูกถ้าเกิดคุณปลูกนอกบ้านนะครับคุณก็ปลูกใต้ร่มไม้เลยเป็นดินโปร่งๆดิน ร่วนๆผสมทรายนะครับผสมพวก vermiculite perlite หรือมะพร้าวสับให้เขามีความโปร่งเป็นดินร่วนปนทรายก็ได้นะครับหรือจะมีอินทรีย์วัตถุวัตถุนิดนึงนะครับถ้าปลูกในบ้านนะครับก็ให้เน้นอะไรที่มีความโปร่งนิดนึงหรือปลูกในกระถางแบบนี้นะครับจะเป็นพวก เพอร์ไลท์สังเกตดูขาวๆเนาะจะเป็นพวกเพอร์ไลท์นะครับผสมพวก หินภูเขาไฟนะครับอันนี้ก็สลับกันให้มีความโปร่งหรืออาจจะมีความชื้นผสมอยู่นิดนึงอาจจะเป็นพวกมะพร้าวสับ สัก สองเปอร์เซ็นต์ สองส่วนนะครับมะพร้าวสับสองส่วนเพอร์ไลท์สองส่วนหินภูเขาไฟสองส่วนผสมให้เข้ากันเขาก็จะได้รับทางความชื้นได้รับทางความโปร่งความโล่งนะครับก็ไม่ขังนะอันนี้ก็จะชอบเนาะเจ้า maximum นะครับ ทีนี้รดน้ำรดน้ำยังไงนะก็รดน้ำขึ้นอยู่กับวัสดุปลูกนะครับขึ้นอยู่กับสถานที่จัดวางถ้าวางนอกบ้านนะครับรดทุกวันได้แต่ถ้าหน้าฝนอ่าเว้นระยะนิดนึงอาจจะเว้นรดสองวันครั้งนะครับเพราะเขาได้รับน้ำฝนอยู่แล้วเนาะก็ไม่จำเป็นต้องรดอะไรเยอะแต่ถ้าปลูกในบ้านอ่ะในบ้านตอนนี้ต้องย้ำก่อนว่าในบ้านจริงแต่ต้องมีลมพัดผ่านไม่อยู่ติดกับกระจกนิดนึงเพราะกระจกอย่าลืมว่าพอแสงแดดส่องมามันร้อนมันอบอ้าวเขาก็ไม่ชอบนะครับก็ห่างจากกระจกนิดนึงละกันบางคนบอกโอ้อยู่ในบ้านตั้งริมกระจกให้เขารับแสงแต่อย่าลืม ริมหน้าต่างได้แต่ต้องไม่ใช่กระจกนะมันร้อนมันอบอ้าวนะครับคือ กระจกมันก็เหมือนเลนส์อะเนาะแบบมันก็ทำให้แบบเกิดความร้อนมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับทีนี้ก็ความชื้นล่ะความชื้นชอบความชื้นค่อนข้างจะสูงนะครับสูงประมาณสักหกสิบอ่ะเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ค่อนข้างเจริญเติบโตได้ดีนะครับบางคนก็มีเครื่องให้ความชื้นนะอะไรตอนนี้ก็มีขายเยอะขึ้นนะครับก็ให้ความชื้นเยอะขึ้นในช่วงอากาศร้อนอากาศอบอ้าวนะครับอันนี้เขาจะเจริญเติบโตได้ดีชอบเลยนะครับทีนี้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยออสโมโคสนะครับสองเดือนครั้งนะครับเจริญเติบโตได้แล้วนะครับแล้วก็ศัตรูพืชก็ระวังนิดนึงก็พวกหนอนหน้าฝนตอนนี้ของผมก็โดนกินไปเยอะพอสมควรนะครับก็อ่าบางคนก็อาจจะใช้เคมีไปเลยหรือการเดินถ้าเกิดคนบางคนมีเวลาก็สำรวจนิดนึงอาจจะใช้แบบ <laughs> เดินหยิบทีละนิดทีละตัวสองตัวนี่ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับกับเจ้า maximum ตัวนี้นะครับทีนี้เนี่ยพูดถึงอะไรไปแล้วพูดถึงวัสดุปลูกไปแล้วเนาะพูดถึง สถานที่จัดวางนะครับชอบความโล่งความโปร่งไม่ชอบอบอ้าวมีลมพัดผ่านนะครับแล้วก็แสงก็คือวางใต้ร่มไม้เนาะก็มีสแลนก็ช่วยได้นะครับทีนี้ ปุ๋ยเนาะปุ๋ยก็เป็นพวกออสโมโคสนะครับปุ๋ยละลายช้านะสองเดือนครั้งนะครับหรือถ้าเกิดปลูกนอกบ้านอาจจะใช้แบบพวก ปุ๋ยมูลสัตว์อะไรพวกนี้ก็ช่วยได้นะครับแล้วก็ใบก็ไม่ต้องเช็ดเยอะเนาะสงสารเขาบางทีเช็ดเยอะเกินแบบ ตามคนอื่นเขาเวลาเขาเช็ดบางทีบางคนมือหนักมือเบาแตกต่างกันมันก็จะช้ำได้ปล่อยตามธรรมชาติเนาะมีเวลาก็ฟอกกี้สเปรย์พรมนิดนึงเนาะก็ชะล้างพวกฝุ่นพวกอะไรไปเพราะว่าบางครั้งบางคนแบบปลูกแบบ สถานที่ที่มีฝุ่นเกาะเยอะเนาะพอฝุ่นไปบางใบเยอะขึ้นการสังเคราะห์แสงของใบก็จะลำบากขึ้นเนาะเขาก็ต้องสังเคราะห์แสงนะครับตรงนี้เนาะทีนี้ พูดถึงก็ ความชื้นไปแล้วเนาะเมื่อกี้ความชื้นอะไรก็หลายๆอย่างทีนี้การขยายพันธุ์ก็เหมือน Philodendron เลยก็ตัดนะครับตัดแล้วก็ขยายตัดตามข้อตามปล้องแล้วก็ ตัดตามปล้องเนาะแล้วก็เอาข้อไปขยายตรงนี้ก็เจริญเติบโตได้แล้วนะครับจะอบไม่อบก็ขึ้นอยู่กับรากแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่คุณเลี้ยงดูเขาด้วยถ้ามีความชื้นมากพอจริงๆไม่จำเป็นต้องอบเลยนะครับแต่สภาพปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องอบเพราะว่าอากาศค่อนข้างจะอบอ้าวนิดนึงก็อบนิดนึงให้เขาได้เจริญเติบโตรากได้เดินดีขึ้นนะครับอันนี้เนาะเจ้า maximum นะครับอ่ะอันนี้ให้ดูอีกนิดนึงเพื่อความชัวร์เนาะอันนี้ mexicanum อันนี้ maximum เนาะแตกต่างกันเนาะเออนะครับอันนี้ดูแตกต่างกันเลยชัดเจนเลยแล้วก็อันนี้ค่อนข้างจะยังไม่ใหญ่มากเนาะผมเอารูปตัวใหญ่ๆมาให้ดูแล้วก็เจ้า maximum เนี่ยถ้ามีพื้นที่มากขึ้นนะโตได้ดีจริงๆก็ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับเจ้า maximum ยังไงก็ฝาก Philodendron maximum ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณนิดนึงไงพบกันใน episode ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ